อ่ะสวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำ คอร์สเรียนอีกคอร์สหนึ่งของอาจารย์นะครับ คือคอร์สซ่อมเครื่องขุดเหรียญคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ บี ที ซี แอล ที ซี ด็อก นะฮะ เครื่องขุด Bitcoin เอาง่ายๆนะครับ แต่ที่คอร์สที่อาจารย์สอนจะเป็นเครื่องแบบ เอ ซิก นะครับ คือเป็นเครื่องขุดไม่ได้ทำเป็น rack ไม่ได้สอนซ่อม rack rack ที่เราเอาตัวการ์ดจอนะครับมาทำอันนี้ก็คือสอนซ่อมเครื่องขุด อันนี้ อธิบายให้ฟังก่อนว่าโดยทั่วๆไปคอร์สเขาก็จะจัดเป็นยี่ห้อถูกไหมครับ bitmain ที ทู ที Inno Aladdin นะครับ หรือ Avalon ก็ได้แยกๆไป ทั่วๆไปอย่างนั้น แต่คอร์สเรียนของเราจะพิเศษกว่านั้นนะครับ คอร์สเรียนของเรานี่จะรวมเลย นะครับ คอร์สเรียนเราเนี้ยนะครับจะจะแบ่งออกเป็น สาม ห้องเรียนย่อย นะครับสามห้องเรียนย่อย ห้องแรกก็คือสำหรับมือใหม่ทั้งหมดที่ไม่ยังไม่เคยซ่อมระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เครื่องขุดหรือคนที่เป็น เจ้าของเครื่องขุดแล้วมีปัญหากับเราส่งเครื่องซ่อมแล้วมันช้าอะไรงุ่นนี่นั่นนะทำเองหมดเลย หรือเจ้าของเหมืองหรืออะไรที่มันเยอะๆนะครับ อยากจะซ่อมดูแล maintenance ได้ตัวตัวเอง คอร์สนี้จะเหมาะมากนะครับ เพราะเรามีห้องปรับพื้นอิเล็กทรอนิกส์ให้นะครับ จะสอนตั้งแต่การบัดกรี การยกชิปนะครับ การวัดจุดดีเสีย การใช้เครื่องมือวัดต่างๆนะครับ แล้วก็การหาจุดเสีย วัดยังไง อุปกรณ์ตัว ไอ ซี ดีเสียเราจะดูกันยังไงนะครับ จะอยู่ในห้องปรับพื้นฐาน เสร็จแล้วพอ เนื่องจากว่าคอร์สจานเนี่ยมันเป็นรวมยี่ห้อนะครับ แล้วจานเก็บค่าเรียนฟังก่อนนะครับ ค่าเรียนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนปกติค่าเรียนจะอยู่ที่ สามหมื่น บาท นะครับ สามหมื่น บาท แต่ช่วงนี้นะครับเหรียญตก ตอนนี้เหรียญเริ่มไต่ขึ้นถูกไหมครับ วันนี้ล่าสุดที่ดูเหรียญขึ้นไป สามหมื่น กว่าแล้ว สามหมื่น กว่า ยู เอส ก็ประมาณล้านสามล้านสี่ขึ้นมาแล้ว นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สามหมื่นสี่ พีคอยู่ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นห้า สามหมื่นหก สามหมื่นสี่ ทะลุ มันทะลุ สามหมื่น แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่า ให้ดูว่า rebound ครั้งนี้จะทะลุเกิน สี่หมื่น เหรียญไหมนะครับ ถ้าทะลุเกิน สี่หมื่น เหรียญขึ้นไปนี่ก็สนุกนะครับ ขึ้นไปอีก เพราะของเดิมเนี่ยมัน peak สุดอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็ตกเหรียญหนึ่งประมาณ สองล้านกว่า บี ที ซี หนึ่ง บี ที ซี มัน สองล้านกว่านะครับ ตอนนี้ จาก หกแสน นะครับ ต่ำเรียกที่ดินเนี่ย หกแสน สี่ต่ำสุดมันประมาณ สี่แสน ตอนนี้มันดีขึ้นมาล้านกว่าแล้ว นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้น ช่วงที่เรื่องขุดขุดขุดคุ้มคุ้มแล้วเกิน สามหมื่น เหรียญ นะครับ เพราะฉะนั้นวงการเครื่องขุดก็จะกลับมาคึกคักอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น แล้วหลายๆคนก็มีเครื่องที่ดองอยู่เป็นปี แล้วพอมาเปิดเกิดการเสียหาย จะดูแลตัวเองทำยังไง จะซ่อมเองทำยังไงนะครับ ถ้าช่วงบูมบูมเนี่ยงานช่างรับที่เขารับนั้นก็คงทำให้ไม่ทัน และช่างหลายคนก็เลิกทำไปเยอะช่วง ปีสองปีที่มีปัญหาเหรียญตกนะครับ ก็มือเขาขายทิ้งหมดแล้ว งั้นช่างที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่เจ้าพอมีงานขึ้นมา เรากลับมาขุดใหม่ บูมขึ้นมาอีก เราก็จะติดปัญหาว่า ช่างไม่มีคิวให้ ถูกไหมช้ารอเหมือนถ้าคุณเรียนจะทำเองเลยก็ได้มันก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับ โดยอาจารย์ก็จะแบ่งออกไปสองห้องเรียน ห้องเรียนแรกนะครับ ก็จะเป็นห้อง เอ สิบ ปีหนึ่ง ห้อง เอ สิบ ปีหนึ่งนี้ก็จะเริ่มสอนพวกเครื่อง Bitmain เป็นหลักก่อนนะครับ ก็มีพวกตระกูล เอส เก้า นะครับ เอส เก้า แอล สาม ตระกูล สิบเจ็ด ทั้ง T ทั้ง S นะครับ นะครับ ห้องปีหนึ่งจะจบตั้งแต่ เอส เก้า ถึงจบตระกูล สิบเจ็ด นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อห้องปีสอง ห้องปีสองก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ รุ่นใหม่ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตระกูล สิบเก้า เอส สิบเก้า นะครับ J Pro Pro อะไรเงี้ยอยู่ที่ เอส สิบเก้า หมดเลยนะครับ แอล เจ็ด นะฮะ ดี เจ็ด นะครับ bitmain bitmain ตอนนี้เราใส่กันถึงสุดนะก็มี เอส สิบเก้า กับ ดี เจ็ด นะครับ ส่วนตัว อี เก้า หรือไอตัวใหม่อาจารย์ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ ห้องเรียนเราจะมีการอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ bitmain เอาง่าย bitmain เราจะสอนตั้งแต่ เอส เก้า ยัน แอล เจ็ด ดี เจ็ด นะครับ เอส เก้า ตระกูล เอส เก้า ถึง เอส เก้า นะครับตระกูล เก้า ถึง สิบเก้า แล้วก็มี แอล เจ็ด ดี เจ็ด มาอยู่ห้องเรียน bitmain นะครับ แล้วก็มีส่วนของเครื่องตระกูล Inno อะไรดีพวก ที ทู ที แอล สอง นะครับ จะอยู่ในห้อง ปี สอง ทั้งหมด ยังไม่หมดนะครับ มี what's miner ด้วยนะครับ เรามี what's miner ครับ พวก เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าคุณเข้าใจ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ็น สามสิบ คุณก็ทำได้มันเหมือนกัน นะฮะ what's miner ยังไม่จบนะครับ แล้วก็ยังมี Avalon ด้วยนี่อย่างเงี้ยฮะ Avalon หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับอยู่ในคลาสการเรียน คลาสนี้นะครับ จ่ายตังค์ครั้งเดียวได้ครบตามนี้เลย แล้ววิธีการซ่อมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเราต้องรู้อะไรมั่งแล้วเทคนิคในการไล่อาจารย์เดี๋ยวให้ฟังว่าคอร์สเนี่ย เรา ก่อนที่เราซ่อมเครื่องขุดเนี่ยต้องรู้อะไรมั่งอาจารย์อธิบายมาให้หมด วันนี้จะเป็น teaser ตัวอย่างนะครับ ว่าภายในห้องเรียนเนี่ยคุณจะได้เจออะไรมั่งคุณจะเรียนอะไรมั่งกับค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วภายในเดือนธันวาคมนี้คือภายในสิ้นปีนี้นะครับอาจารย์จะอัปเกรด อีกหนึ่งรุ่นเข้าไปให้นะครับ เป็นรุ่นที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นคนสั่งเครื่องรุ่นนี้เข้ามาในประเทศไทยเป็นหลักพันเครื่องหลายพันตัว เข้ามาประจำเมืองแล้วก็คือ Avalon หนึ่งสองสี่หก ซึ่งคนซ่อมได้ตอนนี้มีน้อยมากยังไม่เยอะ นะครับ สำหรับช่างที่โอเคคุณพักไปแล้วคุณไม่รับงานมานานแล้ว คุณจะกลับมาทำคุณต้องปรับตัวนะครับ หลายๆช่างเก่ายังทำกัน เอส เก้า แอล สาม เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเต็มที่ก็สิบเจ็ด แล้วรุ่นใหญ่ๆคุณจะไม่ทำแล้วปีนี้เป็นรุ่นใหญ่หมดแล้วถ้าคุณไม่ปรับตัวคุณจะไปยังไง รู้อยู่แล้วว่าค่าเรียนเครื่องซ่อม เอซิก เมื่อก่อนแพงมากเดือน คอร์สหนึ่งหกหมื่นบาท สอนคุณรุ่นสองรุ่น นะครับหนึ่งหมื่นบาท คอร์สจารย์จริงๆอะเก็บจารย์เก็บอยู่สามหมื่นนะครับเรียนแล้วของเราเป็นการเรียนออนไลน์ไม่ต้องเดินทาง ทุกอย่างมีทวนคุณเข้าไปดูทวนซ้ำได้ตลอดหน้าที่คุณดูวิดีโอคลิปจารย์แล้ววัดตามแล้วทำตามติดปัญหาอะไรวิดีโอคอลคุยกันได้ นะครับ ปกติ สามหมื่น บาท ช่วงนี้นะครับเหรียญยังดีดมันอยู่ที่ประมาณสี่สามหมื่นกว่าถ้าเหรียญขึ้นอีกค่าเรียนก็จะปรับขึ้นในช่วงนี้นะครับ ทุกท่านที่สนใจเรียนนะครับ คุณจะได้เรียนทั้ง bitmain นะครับ bitmain Inno Aladdin What's miner Avalon กี่ยี่ห้อเนี่ยเนี่ยนับไป bitmain นะครับ Inno Aladdin What's miner Avalon ห้า ยี่ห้อ ห้า แบรนด์ นะครับเครื่องขุด ห้า แบรนด์ ห้า ตัวนี้ นะห้ายี่ห้อเลย ค่าเรียนนี้อยู่ที่ หมื่น บาท คอร์สเรียนออนไลน์ นะครับแล้วภายในเดือนธันวาอาจารย์จะอัปเกรดรุ่น หนึ่งสองสี่หก Avalon ให้ ซึ่งเป็นไม้ตายไม้เด็ดเลย นะครับ ราคาค่าซ่อมต่อบอร์ดยัง สามพัน กว่าบาท สี่พัน บาทอยู่นะครับหมายความว่าเขาเรียนเรียนคอร์สอาจารย์คุณซ่อม หนึ่งสองสี่หก สามบอร์ดคุณได้ค่าเรียนคืนละหรือคุณซ่อม เอส เก้า สามบอร์ดคุณก็ได้ค่าเรียนคืนละ นะครับ คอร์สนี้อาจารย์เก็บอยู่หมื่นบาทคราวนี้เรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะไปซ่อมเครื่องขุดเราต้องรู้จักอะไรกันมันก่อน นะฮะ ก็นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรู้โอเคเรามาดูบอกบอร์ดจริงอาจารย์ยกตัวอย่างของรุ่น เอาเป็น ที ทู ที กับ Avalon หนึ่งหนึ่งหกหก ให้ดูนะครับ อ่ะดู ที ทู ที ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเครื่องขุดตัวนี้ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบชิปอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชิปเนี่ยนับไปเลยครับ นะครับสิ่งที่คุณต้องรู้จักมันคุณต้องรู้อะไรก่อนหนึ่งก็คือ นะฮะ ระบบไฟของเขาก่อนนะครับระบบไฟ แอล ดี โอ อยู่ตรงไหนมี แอล ดี โอ มี booster เขาอยู่ตรงไหนนะครับก็มาดูสองฝั่ง นี่มันก็จะมีชุด booster เครื่องขุดจะมี booster อยู่แล้วก็ แอล ดี โอ นะครับ อาจจะมีชุด boost อยู่ตรงนี้เอาขนแมวเยอะลืมเอาออกโทษทีครับ ดองไว้นาน นะฮะคุณต้องรู้จักนะครับชุด booster แล้วไม่ชอบพังเนี่ย อยู่ตรงนี้บริเวณนี้ว่ามันทำงานเนี่ยไฟเท่าไหร่นะไฟเข้ามาจะยกขึ้นเท่าไหร่ยกเป็นสิบห้าโวลต์แล้วก็ ไฟตรงนี้ก็ถูกกระจายไปเป็นไฟแต่ละโดเมนนะครับในโดเมนเนี่ยก็จะอธิบายฟังเดี๋ยวอาจารย์เนี่ย หลักๆมันมีไฟ booster นะครับแล้วก็บรรดาพวก แอล ดี โอ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด อะไรเงี้ยนะครับมีตัว แอล ดี โอ นะครับแต่ละโดเมนจะมี แอล ดี โอ ของมันประจำชุดอยู่ นะครับ นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบนแบ่งแรงดันนะครับเอา หนึ่งจุดแปด ผ่าน R ให้กลายเป็น ศูนย์จุดแปด นะถ้าเป็น ที ทู ที คุณต้องรู้ว่าไอไฟจากตัว booster มากระจายไป แอล ดี โอ กระจายไปยังไง นะครับ ชุดต่างๆแล้วก็มาที่ชิปนะครับมาที่ชิปนะครับชิปเราก็ต้องมานั่งไล่ว่าสัญญาณต่างๆที่จะส่งไปคุยกันห้าจุดเนี้ยมีอะไรมั่งนะครับเนี่ยที่วัดสัญญาณวัด ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส พี ไอ อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ยี่ห้อ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ Clock หลักๆเนี่ยเขาจะวิ่งกันยังไง นะครับแล้วการไล่สัญญาณเข้าออกแรงดันไฟ หนึ่งจุดแปด อยู่ตรงไหน ศูนย์จุดแปด ตรงไหนแล้วเราจะหารู้ได้ไงว่าชิปตัวไหนเสียนะครับก็ต้องไล่เราต้องรู้จักไฟโดเมน นะครับไฟโดเมนนะครับ แต่ตัวจะมีไฟโดเมนของมันอยู่ไฟโดเมนคือไฟตกคร่อมชิปแต่แถวนะครับเนี่ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้แต่แถวผมก็ได้มีแรงดันตกคร่อมมัน แต่ละบอร์ดแต่ละยี่ห้อแรงตกคร่อมก็จะไม่เท่ากันแต่เราต้องรู้ว่าเราจะเช็คนะครับแล้วก็จะมีไฟ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับเอาง่ายๆเลย ในชิปขุด หนึ่ง ตัวไฟหลักๆต้องมี สาม ตัวคือ หนึ่ง ไฟโดเมนนะครับไฟ หนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดแปด ซึ่งซึ่ง หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันมาจาก booster แล้วมาแบ่งกันนะครับทยอย แต่ หนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดแปด เนี่ยมันมาจาก แอล ดี โอ นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าไฟต่างๆเขาวิ่งกันยังไงนะครับเวลาเช็คแล้วก็เราจะรู้ว่าไงว่าชิปตัวไหนเสียเราต้องเช็คเครื่อง tester เข้าไปดูนะครับแล้วก็ต้องรู้เช็คว่า ไอ ซี แต่ละตัวใน ดี เสียเราจะวัดเขายังไงนะครับมันจะวัดได้ด้วยว่า ไอ ซี ดี ไอ ซี เสียเราจะวัดยังไงนะครับตัวดีตัวเสียสัญญาณ การใช้ส่ง test scope ไล่สัญญาณ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อะไรของมัน reset มันวิ่งกันยังไงนะครับหนึ่งไป สอง สาม สี่ก็สี่หรือ สี่ ย้อนมา หนึ่ง หนึ่ง ย้อนมา สี่นะครับสัญญาณมันจะมีไป สอง ทางมันมี ที เอ็กซ์ และ ไอ ที อาร์ เอ็กซ์ ถูกไหมฮะส่งมาจาก Control Board นะครับเข้าประมวลผลในชิปที่ หนึ่ง ไปถึงชิปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็วิ่งวนกลับมา ส่งข้อมูลกลับมา response กลับมา ไปบอกว่าอันนี้คือข้อมูลในการขุดนี่คือรูปของทำงาน เราต้องเข้าใจพวกนี้นะครับในการที่จะเรียนซ่อมเราก็ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างของชิปแต่ละตัวเนี่ยข้างในขาแต่ละขาเป็นยังไงนะครับไฟเลี้ยงใช้ยังไง Data ส่งกันยังไง อันนี้ก็เป็นในลักษณะของ ที ทู ที อ่ะเรามาดู Avalon แล้วก็ดูถึงว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่จะคล้ายๆกัน ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของแต่ละระบบแต่ละรุ่นแล้วเนี่ยมาอีกตัวเราก็ไม่เรา มันก็ไม่ต่างกันเราก็ไปได้อยู่แล้วอ่ะนะครับเข้าไปดู Avalon มั่งนะครับส่วนเจ้า Avalon เนี่ยนะครับ Avalon ก็จะมี booster เหมือนกันนะครับชุด booster นะครับ booster มันอยู่นี่นะครับชุดนี้ ไอ ซี booster แล้วก็ได้ผ่านอ่า MOSFET นะครับหนึ่งนะครับแล้วก็จ่ายมาที่บรรดา แอล ดี โอ ก็จะเป็นตัวเล็กๆ แอล ดี โอ เล็กๆนะฮะมันมีชิปเล็กๆหนึ่งแปดศูนย์แปดตัวเล็กอยู่ทางนี้นะครับจ่ายไฟโดเมนก็จะมีโดเมนละสามตัวนะครับเนี่ยสามตัวนี้อันนี้ก็สามตัวหนึ่งโดเมนนะครับมีไฟโดเมน มีการส่ง Data Avalon ก็จะส่ง Data ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะส่งแบบสี่เส้น แต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งสองสี่หก ตัว แปดสิบ เทราแฮแปดสิบ นะครับ มันจะมีขาเพิ่มอีกขาขา F นะครับขา F ขึ้นมาวันนี้ในสิ่งที่อาจารย์สอนคืออาจารย์ก็จะสอนโครงสร้างของบอร์ด booster แต่ละตัวเนี่ยไฟเลี้ยงมันเท่าไหร่นะครับ การสั่งงานการไล่สัญญาณ Data นะครับ D นะครับไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะใช้สัญญาณ C เป็นหลักมี C มี D นะครับมี C มี D อ่าอ่าโทษนะครับมี clock นะครับ clock C D R นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าแต่รุ่นใหม่จะเพิ่ม F มาอีกตัว และ F เนี่ยตัวปัญหาเลย หนึ่งสองสี่หก นะครับ รุ่น แปดสิบ เนี่ยมี F เพิ่มมา F เนี่ยตัวแสบเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเครื่องมือไม่ครบไม่เข้าใจระบบมาหาจุดเสียมันยากมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะอัปเดตวิธีการเช็คอาการที่ F ค้างมาให้ให้พวกเราด้วยนะครับก็จะอธิบายอัปเดตวิธีการเช็ควิธีการซ่อมทั้งหมดให้นะฮะโครงสร้างหลักๆเราเข้าใจก็ต้องเข้าใจเหมือนกัน มันก็มี booster นะครับ ก็มี แอล ดี โอ ประจำโดเมนถูกไหมครับ แล้วก็มีไฟไฟโดเมน แล้วก็สัญญาณส่งผ่าน สี่ จุดนะครับเราก็ต้องรู้จักว่าสัญญาณ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย C R มันวิ่งกันยังไงดี มันไปยังไง มันยังไง แล้วก็ ไอ ซี นะครับ ขาต่างๆเราวัดไฟ มีไฟเลี้ยงอยู่ตรงไหนมั่งจุดไฟเลี้ยงจะอยู่ตรงไหน แล้วเราจะหาไงว่าชิปไหนดีเสีย วิธีการวัดด้วย scope การเช็ค การซ่อมนะครับ เครื่องขุด ใช้มิเตอร์ไม่จบนะครับ มิเตอร์วัดไฟไม่ได้ ถ้ารู้แรงแรงดันไม่ได้ เพราะต้องรู้ว่า Data ที่มันส่งข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า ต้องใช้ Oscilloscope ในการเช็คเท่านั้นนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะสอนวิธีการใช้ Oscilloscope การใส่ tester การสั่งงาน การวิธีการซ่อมอยู่ในทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ จะอธิบายให้หมด ก็พวกเรามีหน้าที่ดูแล้วทำตามนะครับ คอร์สนี้คอร์สเดียวคุณซ่อมได้ ห้า ยี่ห้อนะครับ ก็อาจารย์ว่าน่าจะ cover เครื่องหลักๆที่ใช้กันอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ สนใจที่จะไว้ดูแลเครื่องขุดของตัวเอง หรือนะครับจะรับงาน หรือท่านที่รับงานอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้อัปเกรดข้อมูลนะครับ ยังทำได้อยู่แค่ประมาณ จบที่สกุลสิบเจ็ดรุ่นใหม่ๆไปไม่เป็น ปีนี้คุณเหนื่อย เพราะเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ที่สอนก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะนะครับ คนสอนก็หายกันไปเยอะ เหลือไม่กี่คนละนะฮะนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็สอนเป็นรุ่นๆเนี่ยนะฮะรุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อเดียวก็เก็บไว้สองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่าไปนะช่วงนี้อาจารย์ทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เราเรียน ห้า ยี่ห้อ ห้า แบรนด์เลยนะครับ จ่ายเงินแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วห้องเรียนเราถ้ามีรุ่นใหม่มาที่อาจารย์ทำเสร็จอาจารย์ก็จะอัปเกรดเข้าให้ ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มนะครับ ถ้าสนใจจะเรียนเครื่องขุดเครื่องซ่อม เครื่องขุด Bitcoin นะครับ หรือเครื่อง เอ ซิก ก็ inbox มาอาจารย์ทาง Facebook Apirach Viggayanon เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ที่หัวนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคลิปจะที่ที่ชื่ออาจารย์จะเขียนว่า เอฟ บี Facebook แล้วก็ชื่ออาจารย์ ใครอยากติดต่ออาจารย์ก็จะสมัครเรียนหรือไงก็ inbox มาทางนี้นะครับ เริ่มเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันเป็นเรียนเรียนออนไลน์นะครับ เรียนเมื่อไหร่เรียนที่ไหนก็ได้ จะดูซ้ำกี่ครั้งกี่รอบก็ได้ มีการทบทวนได้ตลอดนะครับ แล้วคุณไม่ต้องมานั่งจำแล้วจุดไหนว่าอาจารย์ทำเป็นคลิปไว้เรียบร้อยนะครับ คุณอยากดูเรื่องอะไรคุณก็ไปคลิกลงหัวข้อนั้นคุณเข้าไปดู คุณลืม คุณก็ไม่ต้องจำคุณก็มาดูใหม่นะครับ คราวนี้ในส่วนทฤษฎีเราจะเรียนเรื่องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างรุ่น เอส สิบเก้า ให้ดูให้ฟังว่าเวลาที่เรียนจะซ่อม เอส สิบเก้า เนี่ยนะครับจะเอารุ่นใหม่ไปเลยเพราะสิ่งที่คุณต้องเจอปีนี้แน่นอนนะครับ เอส สิบเก้า เราต้องรู้อะไรอย่างไรบ้างนะครับ โอเค มาดูที่ iPad อาจารย์นะครับจะให้ดูคร่าวๆก่อนอึ๊บอ่าครับมาดู เอส สิบเก้า กันดีกว่านะครับเอากลับนะฮะเรามาดู เอส สิบเก้า กันนะครับ จะทำ เอส สิบเก้า เนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าการไล่ชิปตำแหน่งของชิปของเขานะครับ พวก booster และ แอล ดี โอ อยู่ตรงไหน ตำแหน่งของ แอล ดี โอ นะครับ แอล ดี โอ มันจะมีกี่ตัว มีกี่แบบนะครับ มี สาม แบบ หนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดแปด แล้วก็มีชิปตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ มีตัวใหญ่ เอส เก้า จะมีแยกมานะครับ แล้วก็ชุดไดขับ มอสเฟต นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในห้องเรียนจะมีให้หมดแล้ว นะฮะแล้วก็การไล่ตำแหน่งชิปนะครับ การวนชิป นะฮะ อันนี้ ร้อยสิบสี่ นะครับรุ่นนี้ ร้อยสิบสี่ ชิปนะครับ ร้อยสิบสี่ ชิป แล้วแบ่งไฟยังไงนะครับ กลุ่มนี้ทั้งหมดใช้ไฟจาก booster ตัวนี้คือจะมี ไอ ซี regulator ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ การไล่ตำแหน่งชิปก็ไล่ตามโดเมนครับหนึ่ง สอง สาม แล้วนับวนเป็นงูเนี่ยนะวิ่งอย่างนี้เวลานับชิปต้องวิ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งในห้องเรียนอาจารย์จะอธิบายฟังแล้วนะครับเวลานับมันก็ไหลกันเป็นงูครับ เนี่ยอันนี้โดเมนที่หนึ่งโดเมนที่สองโดเมนที่สามโดเมนที่สี่งั้นเวลาต้องมีการวัดไฟโดเมนวัดไฟโดเมนเราก็วัดที่ ground นี่ครับตกคร่อมมันเนี่ยคือไฟโดเมนแต่ละจุดแต่ละจุดนะโดเมนต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากันโดเมนไหนไฟตกก็ต้องไปทำมาแล้วก็ชิปมีปัญหาต้องมีอะไรช็อตแล้วก็วิ่งเข้าไป นะครับแล้วก็นี่คือการคร่าวๆคุณต้องรู้ในส่วนต่างๆ ไอ ซี booster อยู่ตรงไหนบ้างนะครับชุดจ่ายไฟแต่ละตัวแต่ละตัวอยู่ไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ ก่อนที่ไปซ่อมนะครับ ในการแบ่งโดเมนนะครับมีกี่โดเมน เอส เก้า นะครับมีกี่โดเมน นี่ครับอาจารย์อธิบายให้ฟังไปแล้ว นะครับแล้วก็ซิงด้านหลังกันนับชิปนี่ฮะแล้วก็มี booster อยู่ตรงนี้อีกนี่ เอส เก้า มี booster อีกชุดนึงอยู่นี้นี่นะครับ อ่า booster ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับนี่ ได้แล้วก็ที่อาจารย์อาการเจอเสียที่เจอบ่อยๆก็จะมีอาการ temp นะครับเซนเซอร์มีปัญหาอุณหภูมิมีปัญหาประจำ เอส เก้า นะครับก็อยู่ตรงนี้นี่ นะครับตัวที่ขาดประจำมีปัญหาไม่ดังก็คู่นี้นะฮะ temp วิธีการแก้ไขอาการ error อุณหภูมิ temp แก้ไงนะครับก็อยู่ในห้องเรียนให้เรียบร้อยแล้ว อ่านี่อันนี้ฮะเนี่ยก็คือการไล่ ไอ ซี booster นะครับกัน แต่ว่าห้องเรียนอาจารย์จะสอนวิธีการวัดเลยว่า booster เนี่ยเราจะวัดแบบไม่จ่ายไฟเข้ามาได้หรือจะจ่ายไฟวัดก็แล้วแต่มีสองแบบทำได้ทั้งคู่ นะครับมีวิธีการอธิบายฟังแล้วก็วงจร แอล ดี โอ ต่างๆนะครับวงจรชุดการขับไฟวงจรแตะไฟการจ่ายไฟเข้า MOSFET หลักนะครับวงจร booster ทำงานยังไงแล้วจะเช็คยังไงนะครับก็ต้องรู้ทฤษฎีวงจรด้วยนะครับไม่ว่าเราเรียนเนี่ยเรามีทั้งทฤษฎีและปัจจุบัน นะฮะอยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องจำคุณนั่งลืมปุ๊บคุณก็ไปคลิกดูใหม่นะครับอาจารย์ทำเหมือนมันเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไว้ให้แล้วนะครับนะพวก EPROM นะครับอันนี้ PIC อันนี้ EPROM นะครับอันนี้คือตัวไดนะครับ ที เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ มันจะมี เอ ซี Level Chip Converter อยู่ตรงนี้อีกสองตัว นะซึ่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนวิธีการเช็ค ไอ ซี อุปกรณ์ต่างๆจุดจุดจารย์ทำให้ละเอียดเลยอยู่ในห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องมานั่งเรียนสดครับเรียนออนไลน์กับเรียนสดค่าเท่ากันจะบอกได้เลยนะครับค่าเท่ากันนะฮะอันนี้คือ PIC วงจรของ PIC นะครับ นะอันนี้ก็ชุดของ booster นะครับ booster นะได้มัน MOSFET ใหญ่ด้วยแล้วนี่วงจรของเขานะครับวงจรชุด booster นะครับ มีวงจรนะเดี๋ยวเราดูในห้องเรียนจะขยายชัดเจนนะฮะนี่อาจารย์ให้ดูคร่าวๆนะครับชุดนี้เป็น booster ยี่สิบ โวลต์นะครับชุดจ่ายไฟ ยี่สิบ โวลต์ก็จะได้ จาก ไอ ซี boost นะครับแล้วก็ได้มาผ่าน MOSFET นะครับ MOSFET เป็นได output ออก ยี่สิบ โวลต์นะครับ เห็นไหมเนี่ยวงจรมันอยู่เราก็ต้องรู้ว่าเออเราจะไล่ไฟเราเช็คไหม MOSFET เสีย MOSFET ที่มีการได้สองตัวหนึ่ง สองหรือไอ้ distributor เสียจะเช็คยังไง อาการไฟยี่สิบโวลต์ไม่ออกต้องเช็คที่ไหนมั่งก็จะอธิบายให้ฟังนะครับวิธีการเช็คอยู่ในนั้นหมดแล้ว อยู่ในห้องเรียนหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของชิป ว่าชิปหนึ่งตัวมีการคุยกันขาอะไรมั่งทฤษฎีของวงจรนะครับแต่ละขาแต่ละขามันต้องมีด้วยนะครับมันมี Disky Power คุมยังไง นะฮะก็อาจารย์ก็จะอธิบายไว้ในห้องเรียนหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับเรียนการทำงานของวงจรของมัน นะฮะในเกือบทุกรุ่นในทุกรุ่นก็จะมีอธิบายวงจรให้ฟังให้หมดแล้วก็วัดของจริงนะครับ มาสัญญาณจริงเลยการใช้ scope การไล่ step การไล่สัญญาณหนึ่ง สอง สามเราไปยังไงวัดยังไงบอกไว้หมดแล้ว นะครับบอกไว้หมดแล้ว ทั้งหมดก็อยู่ในห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ภายในเดือนธันวานี้อาจารย์จะเพิ่มอ่าอันนี้ไว้ให้นะครับ เพิ่ม Avalon หนึ่งสองสี่หกให้อีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่าคุณเจอแน่หนึ่งสองสี่หกปีนี้พวกคุณต้องเจอแน่เพราะว่า เครื่องมันอยู่ในเมืองไทยหลายพันตัวเยอะมากไม่รู้ถึงหมื่นหรือเปล่า ปีแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนกัน เขาเปลี่ยนจากรุ่นตระกูลสิบเจ็ดพวก ที สิบเจ็ด สิบเจ็ด ที่เป็นปัญหากันนะหรือพวก what's miner รุ่น M เก่าๆเขาเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสี่หกเข้ามาเยอะมากเมืองใหญ่ๆเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสี่หกบาน มีเครื่องหลายพันตัวอยู่ในประเทศไทย จะบอกได้ครับว่าหลักพัน เกือบอนุมาถึงหมื่นหรือยังแต่คนซ่อมมีแค่ นิดเดียวคนที่ทำ Avalon ได้ นะครับถ้าพวกคุณลงคอร์สนี้ธันวาพวกคุณก็จะคือกลุ่มคน จำนวนน้อยที่ซ่อม Avalon ได้งั้นราคามันจะไม่เละยกเว้นพวกคุณไปปั่นกันให้เหลือสามร้อยบาท ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ค่าเรียนจารย์เก็บอยู่หนึ่งหมื่นบาทคุณซ่อมจารย์อธิบายให้ห้ายี่ห้อนะครับ bitmain ได้ ที ทู ที ได้ แอล สอง ได้นะครับ what's miner ได้ Avalon ได้ พอยัง พอยัง นะครับตกเหลือยี่ห้อละ สองพัน บาทเองค่าเรียน ค่ายี่ห้อก็หมื่นหนึ่งปกติราคาตรงนี้คือ สามหมื่น นะครับตอนนี้จารย์ยังไม่ปรับราคาเพราะเหรียญยังไม่ดีถ้าวันไหนเหรียญมันดีทะลุกลับไปขึ้นแตะราคาล้านไปปลายเนี่ยค่าเรียนก็จะดีดกลับไปที่ สามหมื่น บาทเพราะฉะนั้นช่วงนี้เหรียญยังตกอยู่ค่าเรียนจารย์ก็ยังเก็บไม่แพง รีบเรียนตอนนี้ครับคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะครับไม่ใช่คุณรอ รอวันที่เหรียญมันแตะปุ๊บ ขึ้นเกิน สี่หมื่น แล้วคุณเพิ่งมาเริ่มเรียนลูกค้าเขาก็จะเอาเครื่องขึ้นมาขุดแล้วเครื่องเขาเสียอยู่ขุดไม่ได้เขาต้องซ่อมเขากำลังแล้วเขาต้องมารอให้คุณเรียนอีกเป็นเดือนกว่าคุณจะทำได้คู่อื่นเอาไปกินหมดแล้วครับ คุณจะยอมเสียโอกาสตรงนี้ หรือเจ้าของเหมืองหรือเครื่องเราเรารู้อยู่แล้วว่า เอส สิบเก้า มีปัญหาอยู่ หลายๆคนเครื่องมีปัญหาเริ่มเสียแล้ว แล้วคุณเริ่มเรียนตรงนี้คุณสามารถดูแลตัวเองได้ประหยัดเงินลงแต่แค่เรียนหมื่นหนึ่งแต่คุณ save เงินค่าซ่อมเป็นเกินหมื่นแน่นอน นะครับหรือคุณจะไปรับทำอาชีพก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเรียนคอร์ส ASIC Full นะครับคอร์สนี้ชื่อคอร์ส ASIC Full นะครับใครอยากลงเรียน ASIC Full inbox หาอาจารย์เลย นะครับ โอนตังเข้าเรียนได้เลย นะครับเรียนเมื่อไหร่ดูเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาไหนก็ได้เพราะมันมีการเรียนการทำเป็นคลิปวิดีโอสำเร็จรูปแล้วคุณมีหน้าที่คลิกแล้วไล่ดูไล่ดูไล่ดูติดปัญหาอะไร นะครับ ทักมาถามคุยกันได้นะครับ โทรทำ Messenger นี่แหละครับเพราะมันมีกล้องเปิดกล้องบางครั้งอาจารย์ก็ต้องให้เปิดกล้องให้ดูว่าเออคุณทำไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย ติดตรงไหนผิดอะไร นะครับ บางทีคุยทางสายเงี้ยคุยโทรศัพท์อาจารย์ไม่เห็นภาพก็นึกไม่ออกจะตอบช่วยไม่ได้แต่ถ้าเรา video call อาจารย์รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ตรงไหนแล้วปัญหาของบอร์ดมันเป็นยังไงจะแก้ยังไง นะครับ จ่ายยานหมื่นบาทคุณมีคนซาวให้คุณเรียบร้อย สนใจนะครับสนใจเรียนตอนช่วงนี้นะครับคอร์สเรียนจาก สามหมื่น ลดอยู่เหลือ หนึ่งหมื่น บาทรีบสมัครด่วนนะครับ รีบเตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้เหรียญเริ่ม rebound ขึ้นแล้วเหตุผลที่ไม่ลงช่วงนี้เหรียญขึ้นเพราะมันมีสงคราม ตอนนี้ยูเครนไม่เท่าไหร่ครับ อิสราเอล กับฮามาสตอนออกการดูท่าทีจะบานปลายถ้าบานปลายเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งค่าเงินดอลลาร์นะครับเขาจะถือของ ยู เอส ดอลลาร์ตกต่ำมากคนนะครับพวกนักลงทุนมันก็ย้าย ฐานแทนที่จะถือดอลลาร์มาถือทรัพย์สินทรัพย์อันอื่นใช่ไหมทองขึ้นบิตคอยน์ขึ้น นะครับแล้วสงครามไม่น่าจะจบงี้ก็มีผลว่าดูแล้วยังไงส่ง บิตคอยน์เหรียญคริปโตขึ้นแน่ๆนะครับแล้วมันก็จะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งถึงกับบูมงานซ่อมก็จะมาแล้วแล้วใครไม่อัปเกรดตัวเองไม่เตรียมให้พร้อมก่อนคุณรอถึงวันนั้นคุณไม่ทันหรอกครับ เพราะเหมือนตอนนี้เครื่องเสียเขามีแล้วแต่เขายังไม่ส่งซ่อมเพราะทีแรกว่าขุดไม่คุ้มก็กองไว้ก่อนวันไหนขุดคุ้มเขาจะส่งงานออกมา แล้วถ้าคุณไม่เตรียมตัวไว้ก่อน คุณทันไหมการเตรียมตัวเตรียมซ่อมก็ต้องเตรียมตัวประมาณเดือนหรือสองเดือน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะครับช่วงนี้งานอย่างน้อยดูศึกษาความรู้ได้รีบเรียนอาจารย์ไม่ได้เก็บแพงนะครับเก็บแค่หมื่นเดียว จากสามหมื่นนะครับบอกก่อน วันที่เหรียญดีดถึงวันนั้นอาจารย์ก็ปรับค่าเรียนไม่ได้มีส่วนลดนะครับ สามหมื่น บาทเหมือนเดิม นี่เหลือแค่หมื่นเดียวใครเรียนรีบ inbox มานะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนที่น่าสนใจ นะฮะอาจารย์ไม่ได้ทำแค่บอร์ดแอร์นะครับอยากให้คนอาจารย์ทำเครื่องขุดบิตคอยน์ได้ด้วยนะครับแล้ว อี ซี รถยนต์ก็มีคอร์สเรามีครบนะครับหรือซ่อม power supply พี เอส ยู เราก็มี นะอันนี้ตัวหลักๆวันนี้เรามาคุยเรื่องเครื่อง เอ ซิก กัน นะครับใครสนใจอยากเรียนซ่อมเครื่องขุด นะครับก็ inbox มานะครับ วิธีการถอดตอนนี้หลายคนจะมีปัญหาการถอดชิป ถูกครับเนี่ยเครื่องขุดจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแผงหนึ่งนะเมื่อกี้เราล้อ heatsink ออกให้ดู นะอันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ การทำสะอาดเครื่องทำยังไงที่ถูกต้องจะล้างเครื่องดูแล maintenance เครื่องตัวเองทำไงเครื่องเราอยู่นานๆ จะบอกไว้หมด นะครับการล้างวิธีการล้างเครื่องที่ถูกต้อง นะครับทำยังไงการดูแล maintenance ไม่ให้เครื่องเราเจ๊งแต่ละรุ่นต้องดูแลอะไรบ้างก็จะบอกไว้ให้หมดแล้วอยู่ในห้องเรียน นะครับสำหรับ คนที่แบบเอาเรียนไปแค่ดูแลของตัวเองก็คุ้มแล้วนะครับ คราวนี้ หนึ่งหมื่น บาทจบ จบเรื่องได้ห้ายี่ห้อ นะครับ แล้วเจอกันนะครับฝากไปด้วยฝากคอร์สนี้ไปด้วยเขาเรียนออนไลน์ เอ ซิก Full นะครับท่านใดสนใจเดี๋ยวทักมาที่ Facebook Apirach Viggayanon นะครับเดี๋ยวที่อาจารย์จะลงไว้ชื่อคลิป นะครับชื่อคลิปเลยนะครับยังเห็นพิมพ์ว่า เอฟ บี Apirach Viggayanon นะคุณก็พิมพ์หน่อยนะคุณส่งข้อความมาหาอาจารย์ได้เลยถ้าใครท่านใดสนใจจะเรียนนะครับ คุณต้องเตรียมพร้อมนะครับ ถ้าคุณรอให้เหรียญมันขึ้นแล้วคุณมาเพิ่งมาเริ่มเรียนคุณไม่ทันกิน คุณต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้เหรียญเริ่ม rebound ขึ้นแล้วเห็นไหมมันขึ้นมาละสามหมื่นกว่าแล้ว แต่สี่หมื่นกว่านี่เครื่องซ่อมมาบานตอนนี้เครื่องซ่อมก็เริ่มออกมาแล้วเขาเริ่มส่งมาซ่อมกันแล้ว ตัวคุณพร้อมได้ยังที่ทำรุ่นใหม่ เอส สิบเก้า คุณทำได้ยัง หนึ่งสองสี่หก คุณทำได้ยัง ถามตัวเองก่อนถ้ายังรีบลงเลย นะครับโอเคครับขอบคุณครับที่นั่งฟังกันมานะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนสวัสดีครับ